เป็นมหาโพธิธรรมะ
ครับ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าเกิดตรัสรู้ถึงท่านเต็มหมด
อืม
สำเร็จ ตรัสรู้เพราะไหนก็รู้จัก
จ้ะ
ครับ
คำว่าตรัสรู้คือหยัง
ค่ะ
ไม่ผู้ข้าเรียนจนจบเรื่องธรรมะ พระพุทธเจ้าเกิดมาจังไดยังเป็นพระพุทธเจ้าถามผู้ข้าก็รู้ นะ
ครับ มาไทยมาได้
เพิ่นมาที่สกุลไหน เป็นพระมหากษัตริย์ตั้ง คนผู้เนี่ย คือเป็นพระพุทธเจ้าเอกศาสนาโลก ตรัสรู้แล้ว 5,000 ปีนี่จบของเพิ่น
ครับ
คือเพิ่นเฮ็ดได้ เฮาเฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าบ่เกี่ยวกัน เฮาเป็นเจ้าวิธีคือเพิ่น พระพุทธเจ้าหนีออกเมียบวช คือไหนเป็นพระมหากษัตริย์สำนักลูกกษัตริย์ชัดๆเลย
ค่ะ
ก่อนสิไปบวชนี่เป็นวิชารบคือปู่นี่แหละคือพ่อใหญ่
ครับ
ไปหาศึกษาวิชารบ โอ้ยก่อนที่พระเจ้าลำบากกรรมหมอคนเนี่ยหัวเยาว่าหมอตัว
ครับ ครับ
นะ
ครับ
ประวัติเพิ่นมาจังได๋ผู้เจ้าว่า จังได๋จังรู้จักพุทธเจ้า
ครับ อืม
เพิ่นเกิดมาจากสกุลไหนพุทธเจ้าผู้เจ้าอยู่บ่
บ่ล่ะครับ
แล้วเลือกชาติ500ชาติ
อ๋อ
พุทธเจ้า
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ ปัจจุบันยาม
ครับ
มัชฌิมยาม ปัจฉิมยามคืออะไร คืออย่างหัวอะไรไปวะ
ครับ
พระพุทธเจ้า
ครับ
เป็นลูกพระมหากษัตริย์
ครับ
เกิดในกลุ่มจากกระลุงกุลีวงศ์
ครับ
นี่คืออินเดียเนี่ยใกล้ๆนี่หมู่เจ้าว่าเคยไป้บ่อินเดีย
โอ บ่ล่ะครับ
บ่จ้ะ
ว้ายไปเสียเนี่ย
อืมบ่เคยไปแม่ตา
อ๋อคุณพ่อนี่ไปดูแม่นบ่ครับอินเดีย
ผู้ข่าวบ่ได้ไป
อ๋อ
ลูกศิษย์หาไป
อ๋อ
บ่ไปดอก ไกลๆที่บินหาที่ฮอดแล้ว
ครับ โอ
โอ้ค่ะ
้
นี่ที่ทุ่งพระพุทธเจ้าเกิดที่นั่นแต่
จ้ะ
ครับ
ในก่อนเป็นดงเป็นป่า
ครับ
เขาเรียกป่าหิมพานต์
อ๋อครับ
อืม
บ่เรียนบ่
บ่ล่ะครับ
ไม่ พระพุทธเจ้าเกิดมาจากไผ นี่แม่ผู้เดียว
จ้ะ
ครับ
นางสิริมหายานางนั่น
ครับ
แม่คนนี้เป็นเหมือนมหากษัตริย์
จ้ะ
ครับ
พระพุทธเจ้าตายซ้ำ
อืม
คนนี้จะมาร่วมท้องบ่ได้เพิ่นเป็นคนมีบุญวาสนา
ครับ
จ้ะ
ครับ
เพิ่นออกมาไม่เอาแล้วบ่เนี่ย
เอาแล้วตา
ไม่ใช่เชื่อแล้วเถอะ
จ้ะ
มาฟังเทศ
จ้ะ
ครับ
เดี๋ยวเทศว่า พระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระสัมมาสัมพุทธญาณเป็นศาสนาเอกโลก
จ้ะ
เพิ่นเป็นคริสเตียนในโลก ศาสนาเพิ่นนี่ไปทั่วโลกเลยทั่วประเทศนอกหมดของพระพุทธเจ้า
ครับ
ศาสนามีหลายอย่าง
อืม
มีหลายอย่างพวกมุสลิมพวก สารพัดศาสนาพราหมณ์ศาสนาสารพัดของพวกเขาต่างๆคืออย่าง ฝรั่งนี่
ครับ
เขาไม่เคยถือดอก
ครับ
เขาถือพระเยซูคริสต์นะ
ครับ
สมัยพระเยซูคริสต์หาเสียง
อืม
ฟัง อยู่ประเทศไทยบ่อยาก
ครับ
เยซูคริสต์
ครับ
เข้าก่อน
อืม
เยซูคริสต์นะ
ค่ะ
เอาหาหนัง ก็เราก็ได้สายคนเมืองไทย พระเยซูคริสต์เนี่ยแล้วก็เกี่ยงบ่คอยหมอนี่ก็ได้
ค่ะ
ถูกไปเบิ่งแล้วประวัติถูกพระพุทธเจ้าก็ได้ นะ เป็นศาสนาปลอมกับมวยหุ่นเด้อมันจะผิดเขาเด้อ
ค่ะ อืม
พ่อนี่ถือศาสนาพุทธ
อืม
มาจากเรื่องศาสนาพุทธ นะ ผู้ใดนำศาสนาพุทธมาเมืองไทย มันจะยี่บ่
บ่แล้วถึงมาถามตา
พระมหากัสสปะเถระ
อืม
ข้างบริการ
ครับ
ช่วยถึงว่าโอ้ยว่าน้ำไหวมาอยู่แล้วกระดูกมาอยู่นครพนมนะ
อืม
ครับ
ครั้งแรกนะ
ค่ะ
จักหลายพันปีมาแล้วก็ไม่รู้
ครับ
เดี๋ยวนี้โอ้พุทธเจ้าหันนี้
อืมค่ะ
ครับ
โอ้ยมันไปบ่แล้ว เดี๋ยวฟังธรรมะบ่
จ้ะฟัง
ครับ
ไม่ได้
จ้ะ
ฟังครับ
พาเลย
สิมาเรียนบาลีพร้อมนะครับให้คุณพ่อสอนเบิด
ศาสนาที่มาอยู่ประเทศไทยคือประเทศคือนครพนม
อืม
ครับ
นะ
ค่ะ
นี่ใกล้ๆฟังแม่น้ำของท่าน
อืม
พระมหากัสสปะเถระนำมาโอ้ยสวยมากแต่ก่อนมีข้าศึกศัตรู มีชั่วจะมาได้โอ้ยเราก็รอดตายมากัน
ค่ะ
แต่ต้องเกิด มาตั้งแรกในพุทธศาสนา
ครับ
อืม
แต่ก่อนพระเจ้าแผ่นดินก็ไม่หลายหรอกเจ้าตากสินมหาราชจอมพลมา จวดฟ้าจุฬาลงกรณ์ที่กี้บ่มีศาสนา
อืม
เป็นต้นนั่นร้อยประเทศไทยเนี่ย การที่ศาสตร์บ่เป็นศาสตร์ก่อนศาสตร์นี่ล่ะ
ครับ
ประเทศไทยเรียนร้อยมาก นะเจ้าคนมีใส่เจ้าแขกเจ้าฝรั่งเจ้ากินเจ้าเจ๊กเจ้าเกี่ยวนั่น
ครับ
นะ ขาลบเล่าพันคนสมัยก่อน
อืม
เป็นสงครามโลกกันสมัยก่อนฆ่ากันมันต้องคิดสัตว์เนี่ยนะ
อืม
ครับ
มานี่มาตั้งมานี่แต่จอมฟ้าจุฬาโลกมหาวิทยาลัยอย่างนี้พระเจ้าแผ่นดิน แต่ในก่อนเนอะ เฮาเดี๋ยวก่อนเป็นข้าทาสเขา
อืม
เขาจะยังก็ไป เขาไม่สิริเฮาก็มาตั้งราชการที่ห่างมาเกิดมาจึงมีอักขระพยัญชนะที่เกี่ยวกับที่ประแดนมันจะภาษากันดอก
ค่ะ
ประเทศไทยน่ะ จะขอมจะกระเมนจะกินเดียจะอยู่บดขากันมันทุกเรื่องพืช
อืม ค่ะ
คนสมัยก่อนสมัยนี้ละมันสมัยก่อน
อืมครับ
เขาก็มาตั้งเป็นประเทศชาติกันเรื่อยๆนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
รัชกาลที่ห้า
อืม
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนเฮานี่เป็นข้าทาสเขาเรียกว่าหยังก็ ผู้ใดผิดเนี่ยเอานี้มานี่เรื่องกัน
อ๋อ
ทั้งพวกกัน
ค่ะ
ตายห้องตายเพื่อที่พวกเก็บ
ค่ะ
ครับ
มานี่ก็เรียกว่า บ่มีขาบ่ให้เป็นทาสคน
ครับ
ให้มีสิทธิเสรีภาพของประเทศไทย
ค่ะ
เฮามีสิทธิภาพ ราชการเนี่ยเฮาเจอมาเจ้าก่อนภาษาบ่มีกอไก่ของใครเด้ เป็นภาษาขอม
ค่ะ
ภาษาขอมพระยาก็เรียนอยู่กัน
ครับ
ไปบ่แม่นเด้อกูบ่ได้สู ประวัติ ของประเทศชาติกูจังหวัด
จ้ะ
ครับ
นะ ฟังเด้อ
จ้ะ
ครับ
พวกตัวเรียนรุ่นสิบ่ฮู้
จ้ะ
ครับ
ประวัติ บ่เห็นบ่เขาบอกประวัติ
อืม
แต่ก่อน บ่เสียคนเสีย
ครับ
ประเทศลาวนี่ เอียงก็ มาบอกชอบแปดทับผมน้ำตาพะนะ แต่ครั้งเดียวก็ไม่รู้
ครับ
มันดีด ก็ยินในโม่พะนะ
ครับ
มันไม่ใช่ เป็นนี่ มาบอกชอบเฮ็ดหัวเฮ็ดแม่น้ำของ
อืม
ดีด มันผู้ใดเป็นลาว แปดจอกมันกวดมาเป็นหัวกินในโม่ที่บ่รู้
ครับ
ค่ะ
นี่ประวัติเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ว่าไปแล้วมันหลาย คนสมัยก่อน เขาก็บ่เกิดความเพิ่นเขาเรียนประวัติศาสตร์ของประเทศชาติ
ครับ
อืม
ของโลกขึ้นมา นี่นี่บ่
ได้ยินจ้ะ
ครับ
ตอนนี้ก่อนตัวเป็น เกิดมาซั่นนี่ก็ไม่รู้
อืมค่ะ
เกิดมาอยู่นี่ร่วมกันสองผัวเมีย
ค่ะ
เฮานี่เป็นนี่ยังก็ เกิดมาไม่รู้เรื่องหรอก
ครับ
ชาติก่อนเป็นผัวเมียอาจจะผู้นี้เป็นเมียผู้นี้เป็นผัวก็ได้ จำชับบ่ได้
ค่ะ
คือไปยังนี่กู
ครับ
อธิบาย
ค่ะ
เลี้ยงสัตว์เกิดมา
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนนั่งนี่เป็นนกเป็นหนูเป็นปูเป็นปีก็ไม่รู้
ค่ะ
ครับ
เพื่อทั้งหมดท่านมาเป็นมนุษย์
อืม
นี่ เล่นมากินผัวเป็นยังไง
ค่ะ
จักสิมาไม่รู้เรื่อง เพราะว่าชาติก่อนของบุคคลมา
จ้ะ
พ่อเนี่ยอาจจะเป็น หนูก็ได้เป็นนกก็ได้
ค่ะ
เกิดมาเป็นมนุษย์ ก็เลยอยู่ซ้ำนี่แหละ
ค่ะ
อายุก็ไม่ยืนหรอกว่าพ่อเลยปีก็ตาย10 ปีเดินสาวแววเกิดมา
ค่ะ
9 ปีโอ้ย10 ปีอาน้ำมะนาว ลูกตัวกัน นี่น้อยๆมะนาวนี่เสียมือมึงก็ได้9 ปีผู้นี้เรียนสาวแววเธอคือกัน
อืม
30 ปีจนนอนไกล เคยจะพ่ออยู่อายุเดือน
อืม
จนก็จนไกลนอนก็นอนไกล40 ปีนอนเมืองไกลแล้วฝากโอ้ยกูมีลูกให้ไหมโอ้หมอนี่กัน กูจะได้ลูกกูบ่ อยู่ที่
ครับ
บ่
ค่ะ
นี่ มาเนี่ย อายุคน
ครับ
50 ปี
ครับ
โอ้ยเมียที่ไปใช้มาพอคุย เมียหลาย50 ปีไปชนะกับเมียร่วมออกหู
ค่ะ
ผู้หญิงกัน50 ปี บ่มีลูกหรอก50 ปี
ค่ะ
เฒ่าแล้ว
ค่ะ
เป็น มัชฌิมะ อายุแล้ว
ค่ะ
มันก็ทำปัจฉิมะอายุ
อืม
นะเป็นวัยกลางมนุษย์อยู่60
อืม
ปี มนุษย์ปี โอ้ยลมกับมีลมออกหูเป่าคุย ที่แรกเป่าคุยอย่างปุ๊บนี่เขาทุกคน
ครับ
มานี่ก็เขาก็ว่าต้อนรับ ไปวงการนี้หยุด60
อืม
ปีว่า
ค่ะ
ตั้ง60 ปีบนเกษียณ
ครับ
มันเฒ่าแล้ว
ครับ
ก็บ่ทำว่าผมมันบ่ทำตายหรอก
ค่ะ
มันก็เกินกันเนี่ย
ค่ะ